สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ความรอดเป็นของขวัญจากพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้มา ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นั้นชัดเจน เด็ดขาด คือ ความรอดเป็นของขวัญจากพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่เราหาได้ด้วยความพยายาม หรือการทำดีของเราเอง พระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงเก้าพระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ว่า เพราะว่าซึ่งท่านทั้งหลายได้รับความรอดนั้นก็เป็นโดยพระคุณโดยความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่เนื่องจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ความรอดของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่พระเยซูได้ทำเพื่อเรา ไม่ใช่ความสามารถของเราที่จะดำเนินชีวิตอย่างดีสมบูรณ์แบบ เมื่อเรายอมรับพระคริสต์ เรากลายเป็นสิ่งสร้างใหม่ ได้รับการบังเกิดใหม่ ตัวตนของเราอยู่ในพระองค์ และเราได้รับการอภัยและชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งที่ไม้กางเขนเพียงครั้งเดียวเป็นพอ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำผิดพลาด แต่หมายความว่าสถานะของเรากับพระเจ้ามั่นคง เพราะงานที่เสร็จสมบูรณ์ของพระเยซูบนไม้กางเขน ความเชื่อที่คิดว่าเราคริสเตียนผู้เชื่อแล้วต้องทำดีอย่างสมบูรณ์เพื่อรักษาความรอดให้คงอยู่จนถึงหลังความตายสู่ชีวิตนิรันดร์นั้น ไม่สอดคล้องกับความจริงในพระคัมภีร์ แต่เราถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตตามตัวตนใหม่ในพระคริสต์ ให้พระวิญญาณของพระองค์ทำงานในเราและผ่านเรา เราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายใน และสามารถแสดงออกถึงผลของพระวิญญาณในชีวิตของเรา เช่น ความรัก ความยินดี และความสงบสุข ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ได้บอกว่า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการควบคุมตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่มีบทบัญญัติข้อไหนห้ามเลย ไม่มีการบังคับให้ทำ แต่ทำได้เองโดยอัตโนมัติ เพราะเป็นธรรมชาติใหม่ของผู้บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์ เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมแล้ว ผู้ที่วิญญาณภายในได้กำลังอาศัยอยู่ในสวรรค์ของพระเจ้า อาณาจักรของพระองค์แล้วขณะนี้ การฝึกฝนทำดีตามธรรมชาติของผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมแล้วของเรานี้ เป็นการตอบสนองต่อความรักและพระคุณของพระองค์ ไม่ใช่ข้อกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อรักษาความรอดให้คงอยู่ พระเจ้าอวยพรครับ